Seven Eleven อเมริกานะคะ Restroom เข้าฟรีนะคะ ทิชชู่ไม่เคยหมดนะ บ้านนี้ มีแผ่นรองนั่งให้ทุกห้อง ห้องน้ำไม่ใช่เล็กๆนะคะ ใหญ่นะคะ ใหญ่มากเวอร์เวอร์วัง ห้องน้ำเซเว่นบ้านนี้นะจ๊ะ ไปแล้วก็ไปดูเซเว่นบ้านนี้มีอะไรบ้าง มันเป็นตู้น้ำนะคะ ทั้งหลายแหละ ก็มี เอ แอนด์ ดับเบิลยู ขวดๆแบบนี้ ชอบมาก อืม Energy Drink นะคะ บ้านนี้จะมีที่ Monster ก็คือ แบรนด์ แบรนด์ ดังที่นี่นะคะ ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายแบบ อันนี้อร่อย Monster ตัวนี้อร่อย สีฟ้า แล้วก็มี Coke Energy นะคะ ปกติเราจะกิน Coke Energy อร่อย อันนี้ Red Bull ไม่ใช่ หา Coke Energy มีเหรอ สงสัยที่นี่จะหมด นี่เป็นน้ำ ก็จะที่นี่จะมีแบบ sparkling เป็นน้ำที่เป็นโซดา ไม่มีรสชาติอะไร มีแต่กลิ่น แล้วก็เป็นแบบ juice เป็นชาเขียว อันนี้อร่อยนี่ เลมอน เลมอน มี Starbucks ทั้งหลายแหละ มีโคบูด้วย นม ก็มีของขายพวกแบบ truck เขามาซื้อของอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า truck ก็มาจอดเยอะ มีน้ำมัน มีของใช้ต่างๆ อันนี้เป็น allergy แบบถ้า อันนี้ที่เรากินอยู่ทุกวัน แล้วก็มีแบบไวตามงไวตามินยานู่นนี่นั่น มีลิปมัน มี ยาตรงนี้ Energy drink อันนี้เป็นแบบ five hour นะคะ เป็นแบบ ดื่มแล้ว ตื่น ห้าชั่วโมง แต่ไม่รู้อ่ะ มันเคลมเกินจริงไหมหรอ ดื่มแล้วก็งั้นๆ ปกติทั่วไป ไปดูอะไรต่อดี ขนม ขนม นี่เป็นเจอร์กี้นะคะ อร่อยมาก เป็นเนื้อแท่ง มันอร่อยมากๆ เหมือน เนื้อแดดเดียวบ้านเรา แต่ว่าอันนี้เค็ม เนื้อแดดเดียวบ้านเราจะออกหวานหน่อย มันก็จะมีแบบเป็นแท่งๆแบบนี้ หรือว่าอันนี้เป็นวิตชีสด้วยเนี่ยมีชีสด้วย เป็นแท่งๆแบบนี้ อันนี้เป็นของเซเว่นกับแจ็คลิง ร่วมกัน แล้วก็มีเป็น ชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็มีเป็นแผ่นๆของตาเซเว่นซีเล็คด้วย แล้วก็เป็นช็อกโกแลต candy ก็มี Slurpee ด้วยนะ มีเครื่องทำ shake smoothie นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ออกมา แล้วก็เอามาทำที่เครื่องนี้ มีโอริโอ มีข้าว ไม่ใช่ข้าว <laughs> Classic meatloaf เห็นขาวๆนึกว่าข้าวนะ มันเป็นมันบด มี Slurpee Slurpee มี gum Big Gum เหมือนบ้านเราเลย มีกาแฟ อืม แล้วก็มีของกิน เต็มไปหมดเลย นี่ ของกินเพียบ มีโดนัท คุกกี้ ข้าวหวานครบนะคะ ช็อกโกแลต นี่ต้องมีทุกที่นะคะ ลอตเตอรี่ ตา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 เบอร์เกอร์ พิซซ่า โอ้ไอขาย food จริงจังมากเลยที่นี่ มีไก่ด้วย ไก่ทอด คิดคาร์ด แล้วก็มีของเล่นเด็ก ขนม เนี่ย แค่นี้ละค่ะ เซเว่น บ๊ายบาย เซเว่น ไม่เหมือนบ้านเราเลย ไม่มีซาลาเปาเลย ไม่มีขนมจีบซาลาเปาแบบ ไม่มี Smoky Bite